สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจครับผม ความสุขก็อยู่รอบตัวเรานะครับผมความสุขของผมก็คือได้ถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับความสุขตรงนี้ก็อาจจะไม่มากมายก็ความสุขเล็กน้อยครับผมกดติดตามกันไปนานๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ยังอยู่ที่อ๊ามบางเหนียวนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบริเวณข้างในนะครับผม เข้าไปดูบริเวณโซนข้างในนะครับเพราะว่างานอะไรตอนนี้กำลังเริ่มนะครับผม บริเวณโซนข้างในก็กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นการแห่เกี้ยวรอบเมืองของภูเก็ตนะครับผม เป็นพิธีกรรมนะครับ แล้วก็ดูบริเวณทั่วไปก่อนนะครับผม เก็บทุกช็อตทุกตอนครับทุกบรรยากาศครับผมให้ FC ได้รับ จุดโซนบริเวณหน้าของอ๊ามบางเหนียวนะครับผมกำลังทำพิธีกรรมอยู่นะครับผม การบรรดามาทรงก็เยอะนะครับหนาตาเหมือนกันวันนี้ผู้คนก็มาเยอะนะครับผม เก็บทุกช็อตทุกตอนครับทุกบรรยากาศครับผม นี่ก็เป็นบริเวณรอบโซนข้างหน้านะครับผม ไปครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน อันนี้ก็เป็นจุดบริเวณโซนข้างในนะครับ กำลังทำพิธีอยู่นะครับผม เดี๋ยวพา FC เข้าไปดูข้างในนะครับผม เป็นการประกอบพิธีอยู่นะครับ ครับดูแบบชัดๆเลยนะครับผม ดูทุกช็อตทุกตอนครับ ชัดเจน
จับอีกเดี๋ยวจริงที่มึงเป็นเป้ง หมด
เสียนะ
ครับ
นี่ก็เป็นม้าทรงที่ว่าเสร็จพิธีเรียบร้อยก็จะลาครับผม
อยู่ในป้ายแล้ว ป้ายที่ห้า
ดูทุกช็อตทุกตอนครับ บริเวณโซนข้างหน้าคนก็เยอะนะครับ ม้าทรงบางส่วนก็ได้ลาได้เสร็จพิธีเรียบร้อยครับผม
วางหันไปข้างในข้างใน
บรรยากาศทั่วๆไปนะครับผม มาทรงก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะครับผม พระก็ได้ลานะครับผม ก็คือวันนี้ประกอบพิธีโกคุ้นเลี้ยงทหารนะครับผม ก็ได้เสร็จพิธีนะครับบางส่วนนะครับผม ครับวันนี้ก็ได้พานะครับโชคดีโชคดีครับผม นี่ครับพระ ที่ได้มอบให้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ กับผู้คนที่ได้มาร่วมงานนะครับผม ก็สถานที่อ๊ามบางเหนียวนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีโชคดีเป็นงานกันทุกคนครับเป็นกิจกรรมถือว่า ดีมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นนะครับผม ทำพิธีกรรมเลี้ยงทหารนะครับผม ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีการแห่หามเกี้ยวใหญ่นะครับผมรอบเมืองของภูเก็ตนะครับผม ก็ FC ก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับ เก็บทุกบรรยากาศครับผม ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับงานของวันนี้ครับผม โอเคครับดูทุกช็อตทุกตอนทุกบรรยากาศนะครับผม ให้ดู เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบนอกนะครับรอบนอกก็ยังมีคนเยอะนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอัมที่สวยงามครับผมสำหรับอัมของบางเหนียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็สักประมาณ5 โมงกับ6 โมงนะครับผม สำหรับผู้คนก็ยังเยอะแยะนะครับผม ผมก็พยายามเก็บทุกบรรยากาศให้ FC ได้รับได้ชมนะครับ มุมสวยๆครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่า โชคดีนะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับได้รับพระ ของพระจีนนะครับพระมอบให้อีกทีหนึ่งครับถือว่าโชคดีโชคดีเป็นงานก็ให้ FC โชคดีกันทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้กินเที่ยวตามสุขใจก็เก็บทุกบรรยากาศทุกช็อตทุกตอนก็ให้ FC ได้รับได้ชมครับ สำหรับที่อ๊ามบางเหนียวนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมมีความสุขกันทุกคนครับผมโชคดีโชคดีครับ